มาอยู่มุมนี้ครับเนาะ ดูผลงานของพวกเราครับที่ ด้านล่างก็ถือว่า ผมว่าจบแล้วครับด้านล่างเนาะนี่ฮะ หน้างานที่ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้ว นี่ฮะ หน้างานที่ผมว่าน่าจะจบแล้วครับตรงนี้เนาะ ในช่วงบ่ายครับจะให้ ตรงนี้ก็เราก็จะดึงดินออกข้างให้เยอะที่สุดนะครับเนาะโยนออกไป เคลียร์ให้ก่อนช่วงนี้ว่างก็เคลียร์ไปก่อน รอเชื้อเพลิงมาครับ อืม นี่ครับผม ใกล้แล้วครับผมใกล้เป็นความจริงขึ้นมาแล้ว ใกล้จบแล้วครับ กับทีมงานของพวกเรา ให้ดูมุมนี้เห็นรถขุด สามค่ายครับมุมนี้เจ้าคูปต้า ยู ห้า แล้วก็ เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ครับ อาจารย์ปลั๊กคล่องกว่าอ่ะโยนเข้าไป ถ่ายดินหนีนะโยนเข้าไปให้ห่างจากคันบ่อที่สุดครับเพราะว่า เราจะเอาตรงนั้นเป็นที่ ที่โคกครับเนาะที่ที่เป็นคันบ่อแล้วก็เป็นที่โยนดินของเรา แล้วก็ค่อย ขยับกลับมาตรงนี้อีกรอบนึงครับแล้วก็ดึงดินเข้าไปเนาะนี่ฮะ โยนดินเสร็จก็ขยับเข้ามาด้านในแล้วก็ ตัดแนวขึ้นไปครับเนาะดึงแนวขึ้นไป เคลียร์ริ่งตรงนี้ครับ ให้ห่าง จากคันบ่อแล้วก็เหลือแต่ ดึง slope แล้วครับทีนี้ เหลือแต่ดึง slope ช่วยกัน นี่ให้ดูมุมนี้ครับเนาะ ให้ดูหลายๆมุมครับผม ให้ดูบรรยากาศหลายๆมุมบรรยากาศ หลายๆหน้างานของพวกเรา ทีมงานพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับ ดูมุมนี้ครับเนาะ อ่า นี่ครับบรรยากาศของพวกเราครับ หน้างานที่ยังไม่จบแล้วครับผมเนาะ จบออกมาก็น่าจะสวยงามครับผมตรงนี้เนาะ เจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับอาจารย์เปิ้ลก็พยายามดึงดินออกให้ไกล นะฮะโยนดินออกไปให้ห่าง โยนดินมาใกล้ๆถนนเลยครับเนาะ แล้วก็ทางเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ก็ขยับลงไปครับด้านล่าง เพื่อที่จะไป เจาะ โยนดินขึ้นมาอีกครับเนาะ ให้มันเยอะที่สุดครับให้มันเยอะที่สุด เราอยู่ตรง คันดินครับผมเนาะ จะเห็นบรรยากาศกันครับสี่คันครับทำงานด้วยกันครับวันนี้ เจ้าซานี่ เอส วาย หนึ่งสามห้าก็อยู่ด้านบนครับดึงดินออกให้ห่างครับเนี่ยดึงดินออกจากถนนเออ นี่ฮะดึงออกไปครับผมเนาะ ดึงแล้วโยนไปด้านล่างนะฮะ ฝั่งหนึ่งครับโยนไปให้ไกลที่สุดครับ เนาะ เหวี่ยงเข้าไปครับเหวี่ยงให้ไกลครับเออนะฮะ อาจารย์ตะครับ control เจ้า เอส วาย หนึ่งสามห้า ซี ครับ ดึงเข้าไปครับ ทางด้านนี้ก็เจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ครับ แล้วก็ไล่มานี่ก็จะเป็นหน้าที่ของเจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับ บรรยากาศ พวกเราครับเนาะ อยู่ใกล้ๆหมู่บ้านครับแล้วก็อยู่ ตรงนี้จะเป็น เขาเรียกว่าศาลปู่ตาของหมู่บ้านแล้วก็มีศาลา เนาะที่ ชาวบ้านชุมชนบ้านโคลดได้ใช้ประโยชน์ตรงนี้ครับเนาะ มาอัปเดตบรรยากาศการทำงาน ของพวกเรา ต้องรถออกครับเดี๋ยวเหวี่ยงโดนรถ วันนี้จะให้ล้างรถแล้วครับขับคันไหนก็ล้างคันนั้นครับ โอ้ตูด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 มันตูดตูด ท้ายโดนดินฮะเนี่ย คนขับต้องรู้ด้วยครับถ้าอย่างนั้นมันจะมีปัญหาครับเนาะถ้าเราไม่ดูเรื่องของเวลายืนเสร็จไปดูท้ายตัวเองครับมันจะโดน อ่ามันจะไปโดนตรง เรียกว่า โดนตูดครับตูดพังหมดครับนะ อ๋อ แหม ฟันสวยซะด้วยครับแหลมด้วยครับแหลมด้วยคมด้วยฮะ ฟันสวยซะด้วยครับ อ่า เนี่ย คอยดีก็ไปทอดๆนะครับ คอยดีมาเรื่อยๆครับ โยนหนีขยับไม่ได้ครับเนาะอาจารย์ปลั๊กครับทางด้านนี้เนาะ ขยับมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับวันนี้ อาจารย์เปิ้ลอาจารย์ปลั๊กอาจารย์เต้อาจารย์ต้า แล้วก็อาจารย์ตะครับโอ้นี่ฮะ นี่ไฮไลท์ให้ดู แต่ละคันเลยครับ รับหน้าที่ตรงไหนครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจพวกเราครับสวัสดีครับ